สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2020 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำของวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,715.40 หลังจากนั้นราคาค่อยๆขยับและดิดตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดบริเวณ 1,723.54 แม้ว่าจะทำระดับสูงสุดได้จากวันก่อนหน้า แต่ก็ไม่สามารถทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ ราคามีแรงขายทำกำไรสลับออกมาในระดับที่ค่อนข้างสูง หลังจากนั้นราคาเริ่มปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แต่ระดับต่ำสุดของวันบริเวณ 1,699.60 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือเป็นแนวรับโซน 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปิดตลาดไปบริเวณ 1,705.14 อ่อนตัวลงประมาณ 12.06 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตร แม้ว่าตัวเลขจะดิ่งลงถึง 20.5 ล้านตำแหน่งในเดือนเมษายน แต่ตัวเลขก็ออกมาดีกว่าที่มีการคาดการไว้ ทั้งนี้นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์หรือประเมินว่าอัตราการว่างงานหรือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจะร่วงลงถึง 22 ล้านตำแหน่ง ส่วนอัตราการว่างงานปรับเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 14.7% ในเดือนเมษายน แต่ก็ยังคงต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานจะทะยานขึ้นถึงระดับ 16% ข้อมูลการจ้างงานที่ออกมาไม่ได้แย่เหมือนที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และหนุนให้ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จนสร้างแรงขายทำกำไรสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ นอกจากนี้สถานการณ์การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน เกี่ยวกับข้อตกลงพันธสัญญาการค้าเฟส 1ถือว่ายังคงมีสัญญาณในเชิงบวกต่อเจ้าหน้าที่ระดับสหรัฐและระดับปฏิบัติการระหว่างสหรัฐกับจีน ข้อมูลดังกล่าวถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ลดความวิตกกังวลต่อการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงขายทำกำไรสลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำเพิ่มเติม การซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากองทุนทองคำ SPDR Gold Trust มีการเข้าถือครองทองคำเพิ่มอีก 5.849 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 1,081.65 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นการกลับเข้ามาซื้อเพิ่มหลังจากวันพฤหัสบดีมีการขายหรือมีการลดการถือครองทองคำลงเล็กน้อย นอกจากนี้ในส่วนของสถานะการซื้อขายของตลาดทองคำโคเมกยังพบว่าในส่วนของสถานะซื้อสุทธิ ในส่วนของผู้จัดการกองทุนยังมีการถือสถานะซื้อสุทธิติดต่อกัน 54 สัปดาห์ แต่อย่างไรก็ตามปริมาณการเข้าถือสถานะซื้อสุทธิปรับตัวลดลงประมาณ 9% จากสัปดาห์ก่อนหน้า แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าทิศทางหรือโมเมนตัม ในเชิงบวกของกองทุนขนาดใหญ่จะมีมุมมองเชิงบวกแต่ก็เริ่มทยอยปิดสถานะซื้อสุทธิหรือขายทำกำไร โดยการลดการถือครองสถานะซื้อลงดังนั้นอาจจะต้องจับตาแรงซื้อแรงขายจากกองทุนขนาดใหญ่ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเมื่อสหรัฐคุมเข้มวีซ่านักข่าวจีนขณะที่2ประเทศยังคงมีสถานการณ์ความตึงเครียดกรณีโควิด -19 ระบาด ทั้งนี้ในส่วนของสหรัฐเองมีการแสดงท่าทีการกีดกันเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะนักข่าวของจีนและยังคงมีท่าทีปรักปรำจีนว่าเป็นต้นเหตุของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แนวโน้มสถานการณ์ดังกล่าวอาจนำไปสู่การทำสงครามการค้าระลอก 2 แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของนักลงทุนยังคงคาดการณ์ว่าสถานการณ์หรือแนวโน้มดังกล่าวอาจจะยังคงไม่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาอันใกล้ ขณะ ที่เจ้าหน้าที่สหรัฐและจีนยังคงมีการแสดงท่าทีเชิงบวกต่อการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกระตุ้นให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้น 455.43 จุด ขานรับข้อมูลตลาดแรงงานที่ร่วงลงน้อยกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ ขณะที่สถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่บรรเทาเบาบางถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง โดยวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวกได้ 1.91% S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.69% และ NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.58% นอกจากนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่จีนและสหรัฐมีการเจรจากันยังคงยืนยันว่าข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในเฟส 1 จะเป็นไปตามเงื่อนไขเดิมและเพื่อให้อำนวย การความสะดวกต่อข้อตกลงการค้าและความร่วมมือในการส่งเสริมเศรษฐกิจมหภาค สถานการณ์หรือท่าทีที่เอื้ออำนวยในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน นอกจากนี้ในส่วนของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงออกมายืนยันว่าตัวเขาเองจะยังคงไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับ การค้าระหว่างสหรัฐกับจีนหรือการตอบโต้จีนในระยะเวลาอันสั้นนี้ซึ่งทรัมป์เองยังคงรอดูท่าทีของจีนว่าจะทำการซื้อสินค้าเกษตรจากทางฝั่งสหรัฐในช่วง 1-2 สัปดาห์ต่อจากนี้ เป็นไปในทางใดแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันสลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำและหนุนแรงซื้อเก็งกำไรในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือในตลาดหุ้นทั่วโลกให้มีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำในช่วงสั้น ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน ทางนี้โดยภาพรวมของราคาทองคำยังประเมินว่ามีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของการไซด์เวย์หรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบออกด้านข้าง โดยแนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคาทองคำจะเห็นว่าระดับสูงสุดของราคาทองคำมีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง โดยภาพรวมอาจจะทำให้ราคาทองคำมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway down ได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามในกรอบหรือแนวรับด้านล่างก็มีการขยับหรือมีการยกขึ้นด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ ยังคงเน้นให้นักลงทุนทำกำไรระยะสั้นจากการเคลื่อนไหวหรือจากการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ โดยระยะสั้นทาง YLG ยังประเมินว่าหากราคายังคงทรงตัวเหนือโซนแนวรับจิตวิทยาบริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจเกิดการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้น แต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นอาจจะไม่ได้ไกลมากนัก ทั้งนี้หากราคายังไม่ผ่านในส่วนของบริเวณ 1,710 ถึง 1,713 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจเกิดการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งของราคาเพื่อสะสมกำลังหรือแรงซื้อ โดยหากราคาเกิดหลุดบริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะมีแนวรับแรกบริเวณ 1,690 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และแนวรับถัดไปบริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้อาจใช้เป็นลักษณะของการรอราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลง เข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้น หากราคาย่อหรือมีการปรับฐานลงมาที่แนวรับ และทยอยแบ่งทองคำออกขายเมื่อราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น อย่างไรก็ตามหากราคาย่อตัวลงมาที่แนวรับ อาจจะทำให้มีแรงซื้อหรือมีกำลังซื้อมากพอ โดยประเมินว่าราคามีโอกาสขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทดสอบในส่วนของโซน 1,717 ถึง 1,723 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ 1723 จะถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญ และเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น ยังไม่ผ่านในส่วนของระดับหรือโซนดังกล่าว อาจทยอยแบ่งทองคำออกขายหรือเสี่ยงเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าว เพื่อเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นหรือการเล่นรอบ ขณะที่หากราคาย่อหรือมีการปรับฐานลง บริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา และจะเป็นในส่วนของแนวรับสำคัญแนวรับแรก หากราคาไม่หลุดยังสามารถเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบของราคาได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ Stop Loss หรือตัดขาดทุนหากหลุดบริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพื่อถอยจุดเข้าซื้อไปยังโซนแนวรับถัดไป สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้และขอให้โชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ สวัสดีครับ